สวัสดีครับ หนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับวันนี้พาทุกท่านมาชมศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะครับ ประจำท้องถิ่นนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการแสดง รำโต และรำนกนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับหรือ กิ่งกิ่งกะลานะฮะ ข้างบนเวทีนั้นจะเป็นอ่า กิ่งกะลาหรือรำนกนะฮะข้างล่างนี่จะเป็นรำโตนะ ก็วันนี้เป็น วันสุดท้ายนะครับของงาน โครงการลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นปีหกนะครับโรงเรียนอนุบาลปายนะครับ ก็ศิลปะการแสดงชนิดนี้นะครับจะหาชมได้ ไม่ทั่วไปนะครับ เป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นของที่นี่จริงๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีท่านประธานงานนะครับ นายก อบจแม่ฮ่องสอนนะครับ มาเป็นประธานงานด้วยนะฮะ ตอนนี้โตกำลัง ขมักเขม้นอยู่กับการเก็บแบงค์อยู่นะ ก็แสดงโดยเด็กๆเยาวชนนะครับ น้องๆนักเรียนนะฮะ จากการฝึกฝนของครูบาอาจารย์ในโครงการนี้ครับ จบลงแล้วครับการแสดงนะครับ